เชส <laughs> สวัสดีครับองอาจแอร์บัสพาซ่อมมากินมาเที่ยววันนี้ งานไม่มีฮะค่ำแล้ว ช่างฝีมือไม่ถึงอย่างนี้นะฮะหากินข้าวฟรีครับ <laughs> วันนี้มาบ้านพี่ชายฮะ มาดู พระเอกตัวเล็กเมืองขอนแก่นเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าพระเอกตัวเล็กนะครับเพราะเป็นรถ10 เมตร 11 เมตรนะฮะ มาจากอุดรนะครับ เห็นห้าง SR ก็นี่เลย
บ๊ายบาย
เข้าซ้าย เข้าเลนในเหรอเขาเรียก
ว้าวว้าว
ครับ ก็ตรงห้าง SR Furniture นะฮะ
เดี๋ยวเลย
เลี้ยวซ้าย <laughs>
อ้าวเป็นไรอ่ะ
โคตรอลังการ ได้กี่หน่อยเลย
วันนี้ก็ มีโอกาสได้มา เยี่ยมบ้านสกุลเงินทีมนะฮะ พระเอกเมืองหมอแคนพระเอกตัวเล็กฮะ
ไอ้จิ๋วนี่
ถึงจะเล็กแต่ก็เพียบพร้อมความเร้าใจ สำหรับผู้ที่กดติดตามนะครับ ก็พยายามผมก็จะพยายามหาคลิป ไปบ้านไหนก็จะพยายามถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ กดติดตามได้ subscribe นะครับ นะเหมือนที่คำที่เขาคิดกัน บ้านสกุลเงินทีมจะอยู่ตรง ซอยรอพชนะฮะก่อนถึงโรงเรียนพลตำรวจ เลี้ยวซ้ายฮะมันจะมีเซเว่นนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ เลี้ยวซ้ายเหรอ
ใช่
<laughs> เนี่ยเลยฮะเซเว่น
เซเว่นแล้วเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเข้าไปฮะ
เซเว่นเลี้ยวซ้าย
แยกนี้นะครับ เอ้า ซอแกมาอยู่นี่บอก
เอารถเนี่ยพี่พัน
ก็เข้ามาในซอยด้านขวามือจะเป็นโรงเรียนพลตำรวจนะครับ ขี่เข้ามาสักประมาณ100 กว่าเมตรนะครับ ก็จะเจอไอ้ตัวเล็ก ของเมืองขอนแก่นนะครับ พระเอกรุ่นเล็กครับ ก็เป็นที่หนึ่งกับคำว่ารุ่นเล็ก เช่นเดียวกัน ก็มาถึงแล้วครับบ้านพี่ชายฮะ สกุลเงินทีม
เอ้ารองเท้า
สำหรับ ใครที่ ต้องการ รถทัวร์ขนาดเล็ก ของเจเมฮะ เจเมแห่งบ้านสกุลเงินกับเสี่ยต้อง นี่เลย คันนี้ก็สังกัด เคซี่บัสฮะ ทะเบียนหนองคายฮะแต่ประจำการอยู่ที่เมืองขอนแก่น เรามาดูภายนอกครับ ด้านนอกฮะ คันนี้เดิมทีเป็นตัวถังเชิดชัยนะครับ แล้วก็ ไปทำมาใหม่แปลงทรงมาใหม่ ที่อู่ประวิตร เป็นเครื่อง260แรงม้าอีซูซุ ครับเป็นรถ11 เมตรนะฮะ เนี่ยคือโฉมด้านหลังฮะ ข้างหลังก็มีตัวนี้ฮะที่เป็นข่าว10 ล้อติดแล้วก็เสีย 2,000 <laughs> ตุ๊กตามิชลินนี่แหละ <laughs> ก็ใครที่ต้องการรถ 11 เมตรนะครับ 40 ที่นั่งก็เบอร์โทรด้านหลังนี่เลยฮะ เป็นรถเสี่ยต้องกับ เจเมเขา เป็นหลานสาวผมเองฮะ เนี่ยฮะอู่ประวิตรเดิมทีรถคันนี้ติดชื่อผมตัวเบลอเบล่าฮะ แต่ชื่อทุกวันนี้หากินไม่ได้แล้ว <laughs> เพราะฝีมือตกต่ำ ทำงาน ไม่ได้เรื่องแล้ว <laughs> เดี๋ยวพาขึ้นไปชมข้างในฮะ ว่าจะสวยแค่ไหนดูดีแค่ไหน ฟึบ หน้าตาเสี่ยต้องฮะหน้าตาแบบนี้แหละครับครับผม
ครับผมสวัสดีครับ เชิญครับเชิญครับ
ต้องถอดรองเท้าไหมครับ
ไม่ต้องครับไม่ต้องใส่ขึ้นไปเลย
นะครับโอ้โห นี่แผงซาวด้านหน้าฮะ เพราะว่ารถ เล็กๆแต่คุณภาพก็เต็มเปี่ยม เช่นเดียวกัน ดูหลายๆมุมนะฮะ วันนี้อาจจะมีโอกาสได้ฟังเครื่องเสียงฮะแต่ไม่รู้ว่ากล้องผมมันจะบันทึกเสียงได้ดีแค่ไหน โฉมด้านข้างในฮะ ก็ภายในครับเรียบหรูดูง่ายฮะ ไม่ต้องมีจิ๊กซออะไรมากมาย ก็โอเคสวยใช้ได้ข้างหลังจะเป็นโซฟานะครับ เพื่อนๆชาว Facebook YouTube ที่ต้องการรถ40 ที่นั่ง บริการทัศนศึกษาทัศน จร ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ผมถ่ายไว้นะฮะ ข้างหลังก็มีทีวีอีกหนึ่งเครื่องเป็นโซฟานะครับ ก็เป็นพระเอก เช่นเดียวกันฮะ เพราะว่าเป็นพระเอก รุ่นเล็ก จะมีพระเอกรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่ ที่ผมถ่ายมาให้เพื่อนๆดูให้ พี่น้องชาวรถบัสได้ดู หรือแม้แต่คนที่สนใจเกี่ยวกับ รถบัสรถทัศนศึกษาที่อยากได้รถบัสไปเที่ยวนะครับ ก็นี่เลยทีมงานสกุลเงินโดยเจเมและเสี่ยต้อง เฮียใหญ่ผมก็เฮียยุฮะ นี่คือโฉมด้านหน้าฮะ วันนี้ก็ออกมาจากบ้านค่ำซะหน่อยเพราะว่าจะมาฝากท้องไว้กับหลาน หลานทำกับข้าวไว้ให้กิน ก็เรียบหรูดูดีนะฮะใครที่ ต้องการจะเช่าเหมาก็ติดต่อได้ที่ เจเมเสียต้องได้เลย ส่วนผมองอาจแอร์บัสพาซ่อมพากินพาเที่ยว ก็จะพยายามไป ให้ได้หลายๆบ้าน ให้ทั่วเมืองขอนแก่นนะครับแล้วก็ อาจจะเป็นออกต่างจังหวัดที่ ลูกค้าที่ไว้เนื้อเชื่อใจให้ผมได้ซ่อมแอร์ให้ก็ได้ไปเยี่ยมเยียนแล้วก็ถ่าย ลง YouTube ให้เพื่อนๆชาวรถบัสหรือแม้แต่คนอยากเช่าอยากเหมาได้รู้ว่า บ้านรถบริษัทนี้อยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ก่อนที่จะ เช่าก่อนที่จะเหมาหรืออยากรู้ว่าบ้านอยู่ตรงไหนเปิดศึกษาดูได้ที่ YouTube นะฮะ องอาจแอร์บัสพาซ่อมพากินพาเที่ยว แล้วก็จะได้รู้ว่ารถหลายๆบ้าน ที่ตั้งบริษัทอยู่ที่ไหนบ้านพักของรถแต่ละเจ้าอยู่ที่ไหน ก็ฝากติดตามฝาก กด Subscribe ให้องอาจแอร์บัส และทีมงานรถบัสทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูว่ามันจะบึบบับแค่ไหน เอาเครื่องเอาบนรถก่อนแล้วกัน สุดยอดครับสุดยอด ขอบอกว่าเล็ก เล็กแค่ตัวรถนะฮะ แต่อย่างอื่นไม่เล็กเลยใช่ไหมเสี่ยต้อง
ถูกต้องนะครับ
แล้วมาฟังขุมพลังด้านนอกกัน ว่าจะโอเคแค่ไหนนะฮะ เล็กแต่ตัวนะฮะแต่ขุมพลังก็ยังเต็มเปี่ยม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะฮะกับทีมงานรถบัส หรือรถ ทัวร์8 ล้อ 6 ล้อ ที่สนใจนะฮะ เบอร์โทรก็ข้างรถนี้เลยครับ โอเคครับองอาจแอร์บัสพาซ่อมพากินมาเที่ยว ขอจบบ้านสกุลเงินไว้นะตรงนี้นะครับสวัสดีครับ